เดี๋ยวจะพาขึ้นไป เอาน้ำทิพย์จาก ปราสาท wat phou ด้านบน นี่ ที่เห็นนี่ก็คือ เขามาเอาน้ำมารองน้ำเอาไปดื่ม เอาไปดื่มเอาไปอาบ จะหายโรคภัยไข้เจ็บ คติความเชื่อนี้ก็จะเหมือนกับที่ร้อยเอ็ด วัดผาน้ำทิพย์วัดผาน้ำย้อย คือมาเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ เขามารองน้ำกันตรงนี้